วันนี้เราจะพาทุกท่านมาตะลุยสวนสัตว์สนามบินสุโขทัยกัน ขั้นตอนแรกก็ต้องเข้าไปซื้อบัตรกันก่อนนะคะ ได้บัตรแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ แล้วจะมีสัตว์อะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้น้องตุลจะพาทัวร์ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยที่นี่มีสัตว์เยอะกว่านี้นะคะ สวนสัตว์สนามบินสุโขทัยนะคะ ตั้งอยู่ที่เดียวกับสนามบินสุโขทัยนะที่นี่จะเปิดให้เข้าชมเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะคะตะเลิก ส่วนวันนี้น้องตุลก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะคะ ไว้ทริปหน้าไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ